สวัสดีจ้าทุกๆคนที่อยู่ที่เขาตะเกียบนะจ๊ะ เขาตะเกียบหัวหินจ้ะเดี๋ยวเราพาทุกๆคนเดินเข้าขึ้นไปด้านบนนะจ๊ะ Have family ย่าแอ๋ ย่าแอ๋ อ๋อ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 ไปแล้วจ้า บนบนบน <laughs> โน่น เขาตะเกียบจ้ะ สวยงามมากๆจ้ะ เก็บภาพทุกจุดมาให้ทุกคนได้ชมด้วยกันนะจ๊ะ โน่น
Cannot go down, need to go down and around to
เขาตะเกียบจ้ะ เก็บวิวสวยๆมาฝากทุกคนนะคะ หมากเอียงบุจักสีแดงสวยสวย ลูกอะไรก็ไม่รู้ กุลจาลิง มันก็ไปอยู่ทั้ง ไอ้ก้อนหินตอดตอดแปดแปดอยู่ เป็นเชยอยู่ นะ เป็นแต่มีความสุขเท่ได้จ้ะ คนน่ะ นั่งหาเหาให้กัน เออ มันพูดอะไรละมาเขียนเลขใส่ หึ เขียนเลขใส่อัน ต้น หึ เฮ้ยมีความสุขคักเนาะสู บ่ได้คิดได้เคียงหยัง บ่ได้คิดว่าสิหาเพียงนั้นเอาเอาเฮ็ดหยังกันล่ะบาดนี้ ว้ายบ่อยากอายเนาะบ่อยากอายฮะ <laughs> ชีวิตของ สัตว์เนาะจ้ะ เอาเฮ็ดหยังล่ะบาดนี้ <laughs> เอาความน่ารักของ มังคีมาฝากทุกคนเด้อจ้ะนี่ เห็นบ่ ล่ะ เอาหาเฮาให้กันบาดนี้หาเฮาให้กัน <laughs> อยู่เขาตะเกียบด้วยจ้ะนี่ ตอนนี้อยู่เขาตะเกียบนะจ๊ะ บ่มีเวียกหยังหาเฮาให้กัน กับพอดรักให้กัน <laughs> เขาตะเกียบว่าซั่น ปูนค่ะมองสูงๆมอง ตรงจุดนี้ก็จะเป็นอาหาร ทะเล ทางรถขึ้นมาได้จ้ะ รถขึ้นมาได้จ้า นี่เราจะเดินขึ้นไปข้างบน เราจะเดินขึ้นไปข้างบนจ้ะ ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วจ้ะ โอ้โห หลวงพ่อ พุทธไสย ชัยมงคลจ้ะ ท้าวเวสสุวรรณ จะขึ้นไปไหว้พระข้างบนนะคะ โน่น ข้างบนจ้ะ กำลังจะเดินขึ้นไปข้างบนนะจ๊ะโน่นข้างบนสุดจ้ะ เขาตะเกียบจ้า เก็บภาพมาให้ทุกคนได้ชมด้วยกันนะคะ คุณนะ ลิงน้อยก็มาต้อนรับจ้ะ มาหอดแล้วเมื่อย ถึงแล้วจ้ะ หอน นั่งเศร้าเมื่อย อยู่ที่เขาตะเกียบจ้ะตอนนี้ ก็ไปไหว้พระแล้วล่ะจ้ะ เก็บภาพทุกที่มาให้ทุกคนได้ชมด้วยกันนะคะ
You want picture?
หืม โอเคจ้าเดี๋ยวเราพาไปดูอีกจุดอื่นอีกนะคะ บ๊ายบาย ไม่รู้ว่าอะไร กองเหรอ กอง เด้อ ถ้าใครไม่ได้มาก็ผ่านทางช่องออนไลน์นี้ก็ได้จ้ะ นี่จ้ะ อืม คนน่ะนางหาอย่างบ่เนาะ หาเห่าบ่ เป็นไรจ้ะ หลายค่ะเป้บาทเพิ่นมาปัดชุ่มกันขึ้นได้บ่เนาะ สิ Let's along I think.
Yeah, but you go back to feast.
อืม
Have to go down.
Okay.
นะ หลายได้บาทนี่ <laughs> โอ้เพิ่นเอาอาหารมาให้กินตรงจุดนี้ ก็เลยมีเยอะจ้ะคุณเอาอาหารให้ เขาตะเกียบจ้ะ ระหว่างเดินทางกับท้ายไปเรื่อยๆแหละจ้ะ ที่เตอกับเสียงสี่ละคน จะเดินขึ้นไปตรงจุดเดิมนะจ๊ะ คุณพระเอกคอย คุณบรรดาลิงทั้งหลาย นี่บรรดาคน <laughs> เก็บภาพทุกที่นะคะมาให้เพื่อนๆได้ชมด้วยกันจ้ะ นี่ระหว่างเดิน ทิวทัศน์ สดสวยงดงามบ่จ้ะดูทิวทัศน์บนเทือกเขา พี่โฟ จุดนี้สวยงามมากๆจ้ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินลงไปนะจ๊ะ กลับมาแล้วจ้ะกลับมาแล้ว มาจากเขาตะเกียบ ถ้าผู้ใดบ่มักย่างน่ะก็อย่ามาเด้อจ้ะ สุดยากเหมือนกันนะคะ ถ้าผู้ใดชอบเดินจังมาจ้ะ เก็บทุกที่ทุกจุดมาให้ทุกคนได้ชมด้วยกันนะคะวิวทิวทัศน์จ้ะ <coughs> เอาเมื่อยกัน มาเขาตะเกียบจ้ะ เขาตะเกียบอยู่ที่หัวหินนะคะ ตอนนี้ เก็บภาพวิวธรรมชาติ ภาพป่าเขาลำเนาไผ่ละจ้ะ ส่วนตรงจุดหน้า วิวทิวทัศน์ ถลอกทะเลไปละจ้ะ เบิ่งเจ้า เพิ่นอันบ้านหลังนั้นอยู่ติดทะเลเพิ่นคือนอนหลับ นะ โอ เคจ้ะเดี๋ยวเดินลงไปด้านล่างอีกนะคะ ไปถ่ายวิวทะเลให้กันเบิ่งอีกจ้ะ คลิปนี้ก็ เที่ยวอยู่นี่แหละจ้ะ หัวหิน ไปมองได้ก็สิถ่ายมองหันละให้เบิ่ง เบิ่งให้แน่เด้อเบิ่งให้แน่เด้อ ในมุมนี้ก็สวยนะคะ ต้นจำปา ต้นจำปาหรือต้นลีลาวดีจ้ะ ต้นลีลาวดีหรือว่าต้นจำปานะจ๊ะ สวยงามจริงๆจ้ะ สวยงามมากจ้ะ ก้อนหินธรรมชาติ อยู่ที่เขาตะเกียบนะคะตอนนี้จ้า เก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ชมด้วยกันจ้ะ ก็จะเป็นร้านอาหารจ้ะ บรรยากาศอยู่ที่เขาตะเกียบจ้ะตอนนี้ค่ะเขาตะเกียบก็จะไม่มีชายหาดเท่าไหร่ มีก็ตรงเป็นจุดนู้นชายหาดแต่ก็ไม่เท่าไหร่ ก็จะเป็นหินเป็นภูเขาจ้ะ ร่มชื่อยี่ดอกว่าเขาเนาะ นี่ล่ะ เก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ชมหลังจากเข้าชม ทุ่งไร่ทุ่งนาป่าเขาป่าน้ำกะมาชมนี่ล่ะจ้ะ มาชมทะเลก้อนหิน วิวทิวทัศน์ ถ้าใครชอบก็นี่แหละจ้ะวิวทิวทัศน์อยู่ที่ ทะเลอยู่ที่หัวหินเขาตะเกียบนะจ๊ะตอนนี้ค่ะ เขาตะเกียบ จะ เก็บภาพทุกจุดมาให้ทุกคนได้ชมด้วยกันนะจ๊ะ ชมวิวที่ทัศน์ไปด้วยกันเด้อจ้ะ ก็จะไม่มีวิวที่จะ พูดมากเท่าไหร่แต่ ให้เน้นวิวจ้ะเน้นวิว เน้นวิว สวยๆแบบนี้แหละจ้ะ ตรงจุดนั้นก็จะเป็นฟิลบรรยากาศโรงแรมนะจ๊ะ เก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ชมจ้ะ คุณล่ะ อยู่ที่หัวหินจ้านะตอนนี้นะคะ หัวหิน